สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อ่า วันนี้พี่อ้อยจะมาเล่าถึง สถานธรรมที่พี่อ้อยไปพักเนาะที่พี่อ้อยทำงานอยู่ ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ที่จังหวัดสิงห์บุรีเนาะ สถานธรรมนี้อ่าเป็นโรงเจเก่าแก่นะคะ ในโรงเจเก่าแก่เนี้ย ก็จะมีอาแปะ อาแปะคนนึงนะคะ อาแปะคนเนี้ยแก จะดูแลสถานธรรมแห่งนี้นะคะ แล้วก็ เขาบอกว่า น่าจะเป็นเจ้าของเดิมหรือเปล่า พี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็ ตรงนี้จะเมื่อก่อนจะเป็นโรงเจนะคะ เป็นโรงเจ สถานธรรมนี้อยู่ถนนนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ อยู่ถนนนายจันหนวดเขี้ยว ตรง ติดกับแม่น้ำสิงห์บุรีเนาะ ที่ตรงที่เขาพายเรือแข่งนะคะ ที่เขาแข่งเรือเนาะ เขาแข่งเรือเขาจะแข่งกันอยู่ด้านหลังนะคะ แต่ว่า แต่ว่าโรงเจเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าถนนนะคะ ในระหว่างตรงหน้าโรงเจเนี่ย ถ้าหลายๆคนไปสิงห์บุรีนะคะ ก็จะรู้จักร้านซาลาเปาอาม่า ที่อยู่สิงห์บุรีนะคะ เขาจะเป็นซาลาเปาชื่อดังเนาะ เขาจะอยู่ตรงติดติดกันเลย ติดติดกับที่พี่อ้อยอยู่ แล้วเขาก็จะมี กุนเชียงปลา ถ้าเดินออกมาจากตรงตรงสถานธรรมที่พี่อ้อยอยู่นะคะ มองออกไปอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นร้านที่เป็นตรงสามตรงอยู่ตรงสามสามแพร่งเนาะ จะเป็นร้านทำกุนเชียงปลานะคะ จะเป็นกุนเชียงปลาชื่อดังของสิงห์บุรีเนาะ แต่ว่าพี่อ้อยไปอยู่ตอนนั้นน่ะ ไปดูแลนะคะ พี่อ้อยไปอยู่ในฐานะผู้ดูแลสถานธรรมเนาะ ตอนนั้นพี่อ้อยจะอยู่กับป้าอีกคนนึงนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ป้าคนนั้นแกก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่กับป้าสองคน พี่อ้อยจะพักที่ห้องพักเล็กๆข้างล่าง สิ่งที่หลอนก็คือห้องพักเล็กๆข้างล่างนะคะ เพราะว่าเป็นห้องพักของอาแปะที่ ดูแลสถานธรรมแห่งนี้มาก่อนเนาะ ดูแลโรงเจ สมัยก่อนจะเป็นโรงเจ ก็เราไปอยู่ตรงนั้น พี่อ้อย พี่อ้อยเล่าถึง เรื่องที่สนุกสนานก่อนเนาะ เรื่องหลอนอยู่ที่หลัง สนุกนะตอนนั้นก็คือพี่อ้อยเอ่อ เข้าไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็ ไปทำอาหารขายนะคะ จะทำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ทำอาหารตามสั่ง ทำข้าวแกง ทำอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าสถานธรรมไม่มีเงินเดือนให้นะคะ ไม่มีเงินเดือนให้ ทุกคนไปอยู่ตรงนั้นดูแลตรงนั้นจะต้องค้าขาย แล้วก็เอาเงินมาดูแลสถานธรรม หรือว่าดูแลน้องๆที่จะเข้ามาอบรมงานหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ ก็จะทำกันอยู่ประมาณนี้ ก็จะอยู่กันอย่างนี้ตลอดนะคะ ก็ พอเสร็จแล้ว พอถึงเทศกาลเจจะเป็นอะไรที่แบบ สนุกสนานมาก ร้านอาหารเจ ที่ตรงนี้ที่เราทำกัน ก็คือจะขายดีมากๆจะมีลูกค้ามาจากกรุงเทพมาจาก จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ซึ่ง ร้านเราจะเป็นร้านอาหารเจที่ใหญ่ที่ที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดตรงนั้นก็ว่าได้นะคะเพราะว่า จะมีอาหารเนี่ยจะมีกับข้าวนะคะทุกเช้าเราจะมีกับข้าวประมาณยี่สิบอย่าง จะมีหมูทอดเป็นของเจหมดเลยนะคะหมูทอดไก่ทอด สารพัดที่เราทำออกมาเนาะจะเป็นพวกแกงพวกกับข้าวลาบอะไรอย่างเงี้ยก็จะเยอะมากเลย คือคือของขายอ่ะไม่ได้ทำเป็นถาดเล็กๆอย่างที่ทั่วๆไปจะเห็นว่าร้านข้าวแกงจะเป็นถาดถาดถาดอะไรอย่างนั้นนะนี่ไม่ใช่ค่ะนี่เป็นทั้งหม้อเป็นทั้งกะละมังคือจะขายดีมากแล้วก็ลูกค้าทุกคนจะต้องเข้าคิว เข้าคิวโดยไม่มีบัตรคิวนะคะโดยจะรู้จะรู้กันเองว่าทุกคนใครมาก่อนมาหลังเนาะแล้วก็ทุกคนต้องการให้คนไหนเป็นคนตัก ตรงนั้นจะมีคนตักอยู่มีพี่อ้อยหนึ่งคนแล้วก็มีน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ขึ้นไปช่วยงานที่ไปจากส่วนกลางที่อ่างทองนะคะขึ้นไปช่วยงาน แล้วก็น้องผู้ชายอยู่ในครัวแล้วป้าอยู่ในครัว แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นอาจารย์บรรยายนะคะซึ่งเป็นรุ่นน้องพี่อ้อยเนาะ ก็ ช่วยเก็บตังค์นะคะจะมีคนตักอยู่สามคนแต่กับข้าวเนี่ยเป็นแถวยาวเลย ในระหว่างที่เราขายอยู่ขายดีมากๆขายดีจนแบบว่าพอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเหนื่อยเราล้มตัวลงนอนแล้วเราไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นเลยทั้งๆที่ตรงนี้เป็นอะไรที่แบบ หลอนสุดๆเลยนะคะห้องพระอยู่ชั้นสอง แล้วก็ชั้นสามจะไม่มีใครขึ้นไปวุ่นวายเลยตรงชั้นสาม ป้าคนหนึ่งก็จะนอนอยู่ตรงชั้นสองพี่อ้อยนอนอยู่ห้องเล็กๆนะคะ พอจบหลังจากเทศกาลหมดไปปุ๊บทุกคนเขาก็กลับกลับกรุงเทพกันหมดเลยอ่า เขามาจากสิงห์บุรีก็กลับอ่ามาจากอ่างทองก็กลับอ่างทองมาจากอ่า กรุงเทพนะคะสมัยก่อนเนี่ยห้องพระที่กรุงเทพก็จะอยู่ตรงหน้าเดอะมอลล์ท่าพระ แล้วตอนหลังเนี่ยก็ย้ายไปเปิดตรงถนนกลำมะพฤกษ์เนาะ จะเป็นสถานธรรมใหญ่ ก็ก็ก็จะเป็นแบบนั้นก็กระจัดกระจายกันไปหมดตรงนี้ก็จะเหลือพี่อ้อยกับป้าสองคน แล้วพอป้าขึ้นนอนข้างบนปุ๊บข้างล่างก็จะไม่มีใครเลย แล้วก็จะเปิดแต่ ไฟในห้องพี่อ้อยเท่านั้น ในห้องนี้พี่อ้อยมารู้ตอนหลังว่าเป็นห้องที่อาแปะเจ้าของ คนดูแลที่นี่อยู่เขาเคยอยู่มาก่อนเนาะ ซึ่ง ในห้องอ่ะ มีรูป มีรูปอยู่แต่เราก็คิดว่าเป็นรูปคนเก่าคนแก่ที่นี่เราก็ไม่ได้คิดอะไร นอน ก่อนนอนเราก็บอก วันแรกเราไม่รู้ พอวันที่สองเราก็บอก อ่าอาแปะหนูมาช่วยงานเนาะ ขอให้อาแปะปกปักรักษาให้หนูอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข อ่าอย่าให้มีอะไรมาแพร่พัน อะไรประมาณนี้ พี่อ้อยนอนได้ พี่อ้อยนอนแบบปลอดภัยมากๆ ไม่มีอะไรเลย นะคะ นอนอย่างสบายสบายเลย แต่คนอื่นที่เข้าไปนอนหลังจากที่พี่อ้อยออกมาทำงาน คนอื่นเข้าไป คนอื่นจะนอนไม่ได้ คนอื่นจะบอกว่าจะโดนตลอดเลย จะอย่างนั้นจะอย่างนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งซึ่งพี่อ้อยก็บอกว่าแล้วบอกหรือเปล่า บอกกล่าวหรือเปล่า เพราะว่า เราไปนอนที่เขาเตียงก็เตียงเขาคือของเดิมๆอยู่ในนั้นหมดทุกอย่าง พี่อ้อยกลัว แต่พี่อ้อยก็ต้องทำกล้า อืม แต่คนอื่น ทำกล้า แต่โดนทุกคนนะคะ โดนทุกคน โดนแม้กระทั่งแบบน้องผู้ชายที่ที่ขึ้นไปอยู่ชั้นบนก็เจอกัน ก็เจอกัน เจอ เจอกันเยอะแยะมากมาย ก็ในส่วนนั้น มันก็พี่อ้อยไม่ได้เจออะไรเนาะ พี่อ้อยก็ ก็ อ่า บอกกล่าวทุกครั้ง ยกมือไหว้ทุกครั้ง แล้วก็พอได้เวลาเราก็ขึ้นไปไหว้พระนะคะ ทำความสะอาดอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะเราไปช่วยเราไปดูแลนะคะ เราก็เลยไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีขึ้นกับเราเนาะ แต่เพียงแต่บอกว่าหลอนอะหลอนมากๆค่ะ หลอนจริงๆ หลอนจริงๆ แล้วทุกวันนี้ตรงนั้นก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่าพี่อ้อยไม่รู้ว่าเขาให้ใครไปไปดูแลแทนเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยออกมานานหลายปีแล้ว ก็เพราะว่ากลับมาบ้านอยู่กับลูก ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปไปดูแลอะไรในส่วนนั้น ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังเรื่องราวจากพี่อ้อยเนาะ เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่พี่อ้อยเอ่อเคยไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นมี อะไรหลายๆอย่างที่ ผสมผสานกันในเรื่อง มิตรภาพของคนแถวนั้น หรือจะเป็นธรรมชาติของถนนในจันหนวดเขี้ยว เราได้ไปอยู่ตรงถนนเส้นประวัติศาสตร์นะคะ เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า ครั้งหนึ่งเราเคยได้มายืนตรงนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ